สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาชม อินทผลัมนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ วันนี้เราก็ผสมเกสรไป นะครับ เกือบหมดทั้งสวนแล้วนะครับสำหรับชุดแรกที่ออกมานะครับ ต้นบาฮี DPD นะครับ ส่วนใหญ่ก็ผสมไปเมื่อวานนี้เยอะที่สุดนะครับก็คือเมื่อวานแล้วก็วันนี้อีกนะครับ ทีนี้ก็มี ต้นเพาะเมล็ด G2 นะครับ ที่ออกมา2ต้นแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ วันนี้ก็จั่นแตกนะครับจั่นแตกแล้วเป็นที่น่าอัศจรรย์ก็คือ นะครับ เราสงสัยมาตลอดเราคิดมาตลอดเลยว่า ต้นตัวนี้ก็คือตัวผู้นั่นเองนะครับ แต่พอออกมา กลายเป็นตัวเมียนะครับ เมื่อวานนี้ก็เริ่มระแคะระคายว่ามันน่าจะเป็นตัวเมียเพราะว่า นะจับดูตรงนี้มันจะมีรอยตะปุ่มตะป่ำ นะครับ ถ้าเป็นตัวผู้จะไม่มีนะครับ จะเรียบ นะครับ ก็สงสัยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมี ต้นแรกที่ออกมานะครับ มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ คือท้องไม่ป่องนะครับ เป็นเหมือนฝักดาบยาวนะครับ แต่พอมาเป็นต้นนี้ นะครับ ทั้งที่เป็นเพาะเมล็ดชุดเดียวกันนะครับ กลับท้องป่องคล้ายตัวผู้ เราก็เลยคิดว่าเป็นตัวผู้นะครับ ท้องป่องฟันธงเลยว่าตัวผู้แน่นอน นะแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คือเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับ นะออกมาก็เป็นตัวเมียนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะได้ผสมเกสร ต่อไปนะครับ นะ เนี่ยนะครับถึงบอกว่า ให้ดู จะบอกว่าให้คลำดูตรงนี้นะครับ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ และลักษณะก็คือ เป่งท้องจะเป่งแต่ ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยปลายยอดจะเหลือเยอะกว่าตัวเมียนะครับเนี่ยที่สังเกตนะครับ จุดสังเกต แต่เนี้ย คือเกือบจะ ตัวดอกข้างในนะครับ ช่อดอกข้างในเนี่ย นะครับ เกือบมาถึง สุดเลยนะครับ บางคนเขาก็ตัดตรงนี้ดูก่อนนะ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ น่าจะเป็นตัวเมียอยู่แล้วนะครับ ก็ คาดการณ์ว่าจะเป็นตัวเมีย ถึงแม้จะออกมาไม่เหมือนต้นแรกก็ตามนะครับ เป่งๆก็จริงแต่ว่า ทรงยาวนะครับ เนี่ยคลำดูตะปุ่มตะป่ำ นะ แต่ก็ยังฟันธงไม่ได้อีกนั่นแหละนะครับ สรุป G2 ปลูกไป มีทั้งหมด6ต้นนะครับ แล้วก็ตายไปบ้าง รอดบ้าง วันนี้ก็เหลืออยู่4ต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ถูกเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ มีขนาดเล็ก นะครับ ต้นที่มีขนาด ที่สมบูรณ์เนี่ย แทงจันออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็เป็นตัวเมียไปแล้ว2นะครับ แล้วก็เหลือตัวนี้ยังไม่ทราบ น่าจะเป็นตัวเมียอีกนั่นแหละนะครับ เพราะว่า มองไปเห็นคลื่นหยักๆเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้นี่จะเรียบเลยนะครับ นำมาดูต้นอีกต้นหนึ่งต้นนี้นะครับ ค่อนข้างอัศจรรย์ ต้นนี้เป็นบาฮี แม่แดงอินเดียนะครับ ทำไมต้น เนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับ เท่าข้อมือ นะแทงจันออกมาแล้ว น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ท้องเป่งๆนะ ดูยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวรอเขาจันเขาแตกนะครับ ประมาณ น่าจะวันสองวันนี้ นะครับ แต่มันน่าแปลกว่าเพาะเมล็ดทำไมปีนี้นะครับ ถึงมานะครับ มาเร็วจังนะครับ นะ แล้วก็แสดงเพศกันอย่างรวดเร็วนะครับ อากาศ ปีนี้เป็นอย่างไรเพาะเมล็ดถึงได้ชอบอากาศแบบนี้นะครับ นะก็เป็นที่น่าแปลกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แดงอินเดียนะครับ V1010 เหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละครับ พยายามเอามาปลูกแซมเข้าไป นะในแถว นะก็ถูกเครื่องตัดหญ้านะครับ นะ มีคนเข้ามาตัดก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะให้เขาตัด ปรากฏว่า เขาคงไม่คิดว่าจะมีต้นแซม ทั้งที่เราเอาไม้ปักไว้นะครับก็โดนเครื่องตัดหญ้า หมดเลยนะครับ พอดีเจ้าดีรีบย้ายมานะครับ ย้ายมาลงตรงนี้ มันว่างอยู่ ก็เลยรอด V1010 เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ น่าเสียดายเหมือนกัน ถ้าปลูกก็คงจะ แสดงเพศกันแล้วนะครับ อันนี้มีต้นเดียว ก็ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะเก็บเกสรเอาไว้นะครับ เพราะว่า เป็นสายแดงอินเดียที่ อาจารย์วิทูลนำเข้ามานะครับ เกสรก็ยิ่งหายากอยู่นะช่วงนี้ นะ เอาละครับ ตอนนี้ ต้น G2 ก็เผยโฉมออกมาแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว G2 พวกนี้นะครับ มาเมื่อติดผลแล้วจะเป็นสีอะไร รสชาติเป็นแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ